สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ คือช่างนัดไว้ว่าวันเสาร์ จะมาเทปูนเกี่ยวกับกระท่อมน้อยนะคะ ตอนนี้เขาก็มากันแล้วนะคะ มาแต่เช้าเลย ไหนอะ ก็
เทปูนอมตีนมันเลยครับ
ฮะ
มันจะได้แน่น
เทปูน
ผม
ทับมันเลยเหรอ
เทปูนทับไปเลย
แน่น
เอาฝังเอาสะเอาปูน
ฝังใส่ปูนเลยเสา มันจะได้แน่น
อ๋อ ก็ไม่ต้องซื้อแผ่นอะไรมาต่อแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องซื้อ
มองก็ต้องซื้อ อันนี้ไงสมัคร
มันก็ถ้าฝังใส่ปูนมันก็กันโยกได้พอ
อืม
นี่มาถอนกัน
อุ้ยหนอนหนอนเกาะ
นอนว่ายเน่าแล้วก่อน
ไม่ได้เน่า
เริ่มจะเน่าแล้ว หนอนขึ้นแล้ว เอาทิ้งเลย
เดี๋ยวนะ เรานั่นตรงไหนอะ เอาขยับต้นมะม่วง
ฮะ
ไม่ใช่ขยับเออเสียดายมะม่วงตรงนี้เนาะ
เสียเสียดายไหมครับ
ไอ้ที่ตัดปุ๊บใบมันใหญ่ดีนะเนี่ย
อ๋อรถก็ต้องตัดครับตรงนี้ มัน
แล้วเอาไว้ตรงเอา
ไหนมันจะอยู่ กระถางดอกไม้ครับ
ไอ้
เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมาลิงไป
เนาะประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณ
เราเอาไปใส่ก็ได้
เพราะว่ามะม่วงมันคงไม่ได้กว้างใหญ่ประมาณนั้น
เวลามันสูงขึ้นมันเดี๋ยวมันโค้งลง
และอันนี้ช่างเถอะเดี๋ยวเพราะว่ามันก็ทำกำแพงมันก็จะแบบไอ้ที่มันไม่เกะกะเวลาทำกำแพงแต่ว่าที่มันเลยไปหน่อยเดี๋ยวมันก็จะนั่นได้ง่ายกว่านะ ช่างเถอะก็ดู แล้วก็
จะสิอยู่ประมาณ เอาง่ายๆคือเอา
ถ้าเกิด
ใช้คาน้ำต้องตกลงนี้
วางให้ปัญหากันเลย
แม่น
เอออะไรที่มันไม่ไปทำให้ที่ของคนอื่นเขา
ไม่ต้องข้าม เพราะว่าเสามันเอามาประมาณนี้แต่น่าจะตั้งอยู่ประมาณนี้ไป
อันนี้ก็จะมันจะขึ้นมานี่หน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
ต้องได้เจาะ
ครับ ไม่เลยก็ได้
สวรรค์มันเจาะออกก่อน
ฝานนี่
แล้วค่อยเอา เสาลงเทปูนผมมีแค่นึง
อืม
ไม่เป็นไร อันนี้ทำไมข้างล่างแต่ว่าจะแซ่บไปกินกับมัน ไปเลยไอ้เอาถาดมาเนี่ยได้ละ
เออยกออก
เดี๋ยวมาเห็น
ยกออกก่อน
ไม่ไม่ไม่ แล้วถากเว้ยไม่จักเขาถากอะไร
เออ
ที่ลองพ่นน่ะนะที่ลองโตไปนะ
ช่างเทิดพูดสามนาทีมาตรงนี้
โอ้โหเป็นใจชิบหายเลย ถือถากไปซื้อให้อยู่ ถ้าเกิดก็บอกว่าเอาแม่เลือดเว้ยค่าคอนป่วนพุ่นแล้วเนาะ
เราจะกลับบ้านอะไรกัน
มันมีปัญหาตอน
ห้องยาวครับ
บ่สูบ
อยู่มันบ่ครับ
คือหมดเวลานะปุ๊บ
มันอาจจะแซ่บบาทอันนี้นะ
เหรอถามเพิ่นน่ะวะ
เฮ็ดขายนะเอา
บ่เลยล่ะ
เอาอีกแล้วบาท
ได้ยกแค่อะไรคือยกแก่ เก็บมืออยู่ แต่ถ้าพูดก็ไก่สี่คนที่ มันอันนั้นไม่น้อยก็ก็ไปไก่
เนี่ยทำหนึ่งข้อเลย
แล้วที่ดอกจันมันสีสูงมากเลย เยอะว่ามันไม่ได้เยอะไปเลยมันมาสูงมาตั้ง เออเอาตั้งมามัน
ต้นยังนี่ครับ
ไหน
ใบมันคือสีแดง
ต้นแดง
แล้วใบมันคือสีเขียวครับ
ไปเอาปูนไป ไอ้สิไปซื้อปูนไป
อยู่ใช้ครับ
อยู่เรื่องไทยอะไรที่แล้วเขาขายปูนน่ะนะ
เอารถอะไรไป
รถเครื่องเพื่อนน่ะมอไซค์นะใส่ดาบนี่มาเลย ยกล้อเลยนะ ไปประจอบมาไอ้เอเหรอลูกสิท่าแจกันอยู่ไว้ ชิมึงสิไปซื้อบ่หรือใช่บักคลิปเบนปงกันไปผู้ใดแพ้ไป ลุกสอบเดียว ยกเพชรเด้อ แล้วถ้าก็ขี่ไปเอานี่ก็ได้บ้านเขากองน้ำเต้าหู้ รับเลย จึ๊ก กลับมาเนาะ ไม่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 เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
เอาแค่ไหนเนี่ยประมาณประมาณนี้เหรอ
เอาว่าคนลุมไปบ่คนลุมใช่บ่
เดี๋ยว อีกหน่อย
เป็นแผ่นเลย
ฮะช่างเทิด
เอาทาทาลงให้มันต่ำนั่นนี่แล้วก็ยกมาวาง วาง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอีกหน่อย
เสามันคือมองเรือก็จะเจาะตัวนี้ เจาะเสา
ตั้งไว้คุณพ่อบ่
เออมันสิได้ตั้งคุณได้บ่ว่ามันก็กว้างเกินมันสิได้เจาะอยู่
ขึ้นหน่อยนึงกับเศร้า
เดี๋ยวก็ยกมาเบิ่ง
ที่เดี๋ยวสิหมด
ยกมา
มา ไปแห้งที่สุดในโลก
เดี๋ยวเอาออกก่อน
เอายัง บ่เอาไปรับรถ
เนี่ยเอาออกก็ได้นั่นเอาซุมนี้นี่
เอาสู่สองคนสู่ก็คือสิปึกแค่คนนึงอยู่แก่เลยคนนึงอยู่แก่นี่
ว่าอยู่ครับ
กูผู้เดียวไว้ขนาดมันก็เบาหนึ่งไงแล้วถ้าสูน้ำยกแล้วกูเอาไปผู้เดียวนะ นี่โจมไปให้มันยากอย่างนั้น ไปข้างหลังเออเหรอ
นี้แบบนี้ยำมา
เดินหน้า
ยำมาพี่ พอ
ครับ
ประมาณนี้ป่ะ
เออ
พอประมาณแล้ว
นี่มันสิได้เจาะซ้ำนี่แหละนี่
ลุงครับเออแค่แค่แค่มาได้ปีแล้วมันเห็นเห็นไปอีกครับอีกครับ
กูบอกแล้วสายตาไม่ได้เรียน มันหักเนี่ยมันจะได้กูบอกไปนี่
มึงไปเล่นยังเสียปูดปูดมึงอยู่ตรง
เออมันมีโตมันต้องเอามาผีได้เอาเด้งเบิ่ง
เอายังไม่ได้ที่เขาหมาย
แม่นบ่
คิดบ่คิดตั้งดีบ่จักหน่อย
ซิกไปทางซ้ายนิดนึงเดี๋ยว
ได้
เบิ่งแต่ตามเอา
แหมแหมขนาดป่วยนะ
มันจะออก
ตัวนะ
บ้านมา
มาผีเขาว่า
เอาตัวนี้ยับออกมาอีก
อะไรนะไม่ใช่ประกันนะครับ
จริง
ดูแม่มันก็ขวางหานะเดินหน้าเออย่อยๆหลายคนบ่พอดีบ่
ทำหน้า ใช่นะคะ มา โอ้พี่ออนทานข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับน้องนายจ้าพี่ไก่ตาม
เอาเฮาจังน้อยดู เอาไปเอาไปพุทธไป
พี่พี่นัน
โอ้ย
เออ
ช่างมาวันนี้ใช่
ดึงเฮี้ยงเลยแม่หมอนี่
ทำนี้แล้วเนี่ย
ไหมยออนใช่ค่ะพี่นัน
มันก็เทเบิร์ดแล้ว
เทพื้นเลยเหรอพื้นนี่ เทหมดเลย
อุ้ยเรื่องอะไรกันท่านนี่บอกไอ้
นั่นนะ
หยิบไปเลย
ไม้เทเลยเสียบ
ไปที่ยกออกมาให้เจ้าเจาะให้มันเป็นหูลงไปบัด ไอ้
ตู้มาขายอีกแล้ว ไม่มีที่ไว้ค่ะ บ้านหลังน้อยนะ
ไว้
ที่เสียเสียตอนนี้เงินวันนะคะพี่ใหญ่ครับ
หนึ่ง
พี่สุนันท์คนงามใจดีโอ้คุณ
โอ้ ลองเทียบ
จะไปแล้วใช่ไหม เอารถที่ไปใช่ไหม
โอ้
เหลืออะไรไป
รถเก๋งบ่ แน่นอน
ก็จะเอามายังไงล่ะ
มอเตอร์มอเตอร์ไซค์
ซื้อปูนอย่างเดียวเหรอ
ปูนอย่างเดียว
ครับ เที่ยงเดียวแล้วครับ
อ๋อได้ได้
มอเตอร์ไซค์ไป
มันสิไปร้านไหนนี่
บ้านใกล้ๆกับไปด้านนั้น
เอ้าแต่ว่าถามว่าร้านไหน
เอาตามตรงนี้ก็มีขายมั้ง เอาทิ้งซื้อเครื่องดื่มมาให้
เอาจักลูกลุงได้
เอาอุ้ย อเดียวนกเพชรอเดียว
ซื้อเครื่องดื่มมาให้เขากินไปเรื่อย